มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดอาชีพล่าสุดของเชฟอ้อย รีสตาร์ทชีวิตใหม่สู้ไม่ถอย ยังจำกันได้นะคะ นางยุวดีชัยสิริพานิชหรือที่รู้จักกันในนามของเชฟอ้อยวัย 54 ปี เชฟชื่อดังที่เมื่อช่วงปี 2566 ที่ผ่านมา โดนมรสุมเข้ามาโจมตีตั้งรับแทบไม่ทันค่ะ โดยเฉพาะประเด็นดราม่าเกี่ยวกับแฟรนไชส์ลูกชิ้นของเชฟอ้อย เมื่อมีผู้ซื้อแฟรนไชส์ออกมา เปิดเผยปัญหาหลายอย่างนะคะ จนเกิดการโต้เถียงกันในสื่อสังคมออนไลน์ และทั้งสองฝ่ายได้ไปออกรายการโหนกระแส เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริง จนเป็นเรื่องราวใหญ่โตในตอนนั้น ล่าสุดนะคะ ชาวเน็ตในโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปของเชฟอ้อย ในงานเกษตรสุรนารีปี 68 ที่เพิ่งจะผ่านไปกับอาชีพใหม่แม่ค้าขายหอยแครงที่นำมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ชาวเน็ตเห็นภาพเชฟอ้อยต่างเข้ามาให้กำลังใจ เช่นบอกว่าถึงจะล้มไปแล้วแต่ว่าเชฟก็ตั้งใจทำมาหากินนะครับ อันนี้ชื่นชม เขาทำมาหากินสุจริต ยังไงก็น่าชื่นชม คนล้มอย่าข้าม ยังไงเขาก็ยังขยัน เชฟอ้อยผู้ขายทุกอย่างยอมรับความใจสู้ของแกนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ